ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ingbua Unique แล้วก็อยู่กับ ingbua Unique นะคะ โอเค วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมกันแต่ขอเกริ่นไว้ก่อนว่าเราจะมาทำทาร์ตไข่กันอ่ะวิธีเป็นยังไงนะคะ ต้องใช้เตาอบนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสูตรที่ไม่มีเตาอบจะทำยังไง เดี๋ยวขอไปหาข้อมูล แต่ตอนนี้เราต้องมาทำแบบใช้เตาอบกันแล้ว งั้นจะเป็นไงไปดูกันเลยจ้า ผสมอย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องมีไข่ไก่ค่ะ ส่วนผสมอย่างที่สองคือวิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็นมค่ะ นมยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ต่อไป น้ำตาลทรายจ้า แล้วก็เราใช้แป้งทาร์ตไข่แบบสำเร็จรูปนะคะ ซื้อที่เอ่อแมคโครนะคะ แล้วก็มาดูอุปกรณ์ก็คือชามใบใหญ่และชามใบเล็กนะคะ เอาไว้แยกผสมไข่แดงกับไข่ขาว แล้วก็ถ้วยตวง เอ้ยช้อนตวงนะคะ และนี่ก็คือถ้วยตวง แล้วก็ตะกร้อตีมือนั่นเอง งั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ ก็อย่างแรกเรามาตีไข่กันก่อนนั่นก็คือเดี๋ยวขอเอาของหลบแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค อย่างแรกทุกคนหยิบไข่ไก่ขึ้นมาก่อนเลยค่ะ หยิบไข่ไก่ขึ้นมาเตรียมชามสองถ้วยไว้นะคะ อ่าขอถัดออกมาหน่อย โอเค หยิบไข่มานะคะ ทั้งหมดสี่ฟองด้วยกันค่ะแยกไข่ขาวไข่แดงนะคะ ขาวเราไม่ใช้นะคะ เราใช้แต่ไข่แดงตีเลยทุกคน อุ้ยแมวลุมตีไข่แดงเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน ต่อมาเรามาเตรียมแป้งทาร์ตกันดีกว่า ก็ ทุกคนในบ้านก็ช่วยกันแกะแป้งทาร์ตจนเสร็จแล้วนะคะ โอเค เราก็ต้องเอาไปอบก่อนนะคะ ไปอบก่อนเนาะ ไป นี้ตากล้องเราก็เอาไปเวฟแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีกันอยู่แค่สองคน เราก็จะมาเอ่อทำไส้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือขึ้นชื่อแล้วว่าทาร์ตไข่เราก็จะทำไข่ทาร์ตกันนะคะ โอเค พอตีไข่เสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วก็ใส่นมหนึ่งถ้วย ถ้วยตวงนะจ๊ะ มาตักก่อน เมื่อกี้นะคะตากล้องบอกว่าสองถ้วย ก็คือก็ตอนแรกตากล้องบอกหนึ่งถ้วยก็จำไม่ได้เหมือนกันตากล้องบอกเอ้า หนึ่งถ้วยจะไปพอได้ไง โอเคค่ะ เดี๋ยวนมเบิกให้เอ่อ คนในครอบครัวเราไปกินนะคะพี่ฝันกิน
ทำไรแล้วเนี่ย
วิปปิ้งครีมนะคะหนึ่งถ้วยเหมือนเดิม ไม่ใช่เหมือนเดิมสิหนึ่งถ้วยนะ หลักเต็มเลยนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งส่วนสองถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยนะจ๊ะ โอเค ค่ะเมื่อกี้นะคะก็ลืมเกลือเดี๋ยวให้ตากล้องไปหยิบเกลือแต่ใส่ก่อนนะคะ น้ำตาลทรายสี่ช้อนโต๊ะหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ค่ะสี่ช้อนโต๊ะต่อไปนะคะใส่เกลือ สองจุดห้า ช้อนชานะ โอเค สองจุดห้า ช้อนชา โอ๊ย ตักไม่ขึ้น ไม่ได้ แป๊บเท่านี้ไม่ต้องพูนช้อนนะ เดี๋ยวเค็มนะคะ โอเค ใส่ลงไปแล้วก็คนจนน้ำตาลเกลือละลายค่ะ ถ้าใครแบบชอบหวานหรือว่าอยากใส่กลิ่นก็ใส่ได้นะคะ เพื่อดับคาวกลิ่นไข่ก็ได้ น้ำตาลใครอยากใส่กี่ช้อนก็ไม่ได้จำเป็นต้องใส่สี่ช้อนตลอดเวลา เพราะเมื่อกี้เราก็ใส่ไปหกช้อน เพิ่มคือเมื่อตอนแรกอะเราใส่สี่ช้อนใช่ไหมแล้วใส่เกลือไปมันเค็มเกินก็เลยใส่ไปอีกสองช้อนรวมเป็นหกช้อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอแป้งทาร์ตแป้งทาร์ตอบเสร็จแล้วนะคะ จะไปดูก่อน นี่เราก็ได้เราก็จะใส่เพราะว่าดับกลิ่นคาวไข่นะคะ มันเหม็นอะ เปิดแป๊บหนึ่งโอเคได้แล้วค่ะ ใส่เลยนะคะหนึ่งช้อนช้อนหนึ่ง <laughs> ช้อนหนึ่งนะคะ ช้อนอุ้ย ก็เสร็จแล้วนะคะกับทาร์ตไข่ของเราค่ะ จริงๆแล้วยังไม่เสร็จนั่นแหละเพราะว่ายังอบอยู่แล้วก็แป้งสุกช้าแล้วก็ใช้เวลานานมากกว่าไข่จะสุกนะคะ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ชิมเพราะว่ามันร้อนมากเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กด กดติดตาม Facebook Instagram TikTok ด้วยนะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชื่อ Facebook อะไรอยู่ใต้นี้นะ ไม่ใช่ description นะ อยู่ตรงนี้ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำแล้วนะคะ ก็อย่าลืมโพสต์ให้อิงเดอด้วย แฮชแท็ก อิงบัวยูนิเข้าครัวนะคะ โอเคป่ะ แล้วก็ติดตาม TikTok ด้วยอย่างที่บอกนะคะ ติดตามทุกอย่างเลยที่เป็น Facebook ไอ จี Instagram TikTok นะคะ ติดตามด้วย Facebook เพจด้วยนะคะ เพจอิงบัวยูนิค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย